สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ตรงกับวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้ก็ขอ ฝากความห่วงใยไปหา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับให้ระวังโรค ร้ายนะครับเชื้อ ไวรัส โควิดนะครับ ซึ่งขณะนี้ ทางประเทศไทยเรานี่ ได้ควบคุม โรค เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยเราใกล้จะรอดพ้น ภาวะ วิกฤตอันนี้ไปได้แล้วนะครับ ก็ขอให้พวกเราช่วยๆกันนะครับ ระมัดระวังตัวเองก็พอแล้วครับ วันนี้ผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาดู กบนะครับและลูกกบ ที่เขาขึ้นแพนะครับ วันนี้ก็จะมาปาดอีกเช่นเคยนะครับเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ เฮียเดือนจากจังหวัดฉะเชิงเทราก็มาปาดให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามตอนเย็นนะครับ มันก็ขึ้นแล้วนะครับนี่ ขึ้นเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ แต่ก็ไม่เยอะนะประมาณสัก สองพันน่าจะได้นะครับนี่ประมาณนี้เราไปดูบ่อนี้ บ่อคู่กันนะครับ บ่อคู่กันนี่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 ผมตักไปแล้วนะครับนี่ อันนี้ได้ประมาณ ประมาณห้าพันนะครับบ่อนี้มีเยอะกว่าบ่อนี้มีประมาณ ผมใส่ไว้ประมาณ สามสิบโล บ่อนี้ผมใส่ไว้ประมาณยี่สิบห้าโลนะครับ แต่บ่อนี้รู้สึกว่าเยอะ เยอะมากนะครับหนาแน่นมากลูกอ๊อดนะครับ มันก็เลยขึ้นเยอะประมาณห้าร้อย ห้าพันตัวนะครับที่ผมตักไว้เมื่อสักครู่นี้ ผมลืมถ่ายผมเพิ่งเพิ่งคิดได้ก็เลยรีบเอาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายดูก่อนนะครับ แล้วนี่ดูนะครับนี่ประมาณสองพัน นี่นะครับเขาขึ้นเร็วมากนะครับ ทีนี้วิธีการเราก็ไม่ยากนะครับ วิธีการเราก็ทำเหมือนเมื่อวานนี้แหละเหมือนเมื่อก่อนนี่นะครับเหมือนวันที่หนึ่งนั่นแหละ ก็แพนี้ออกแล้วก็ปาดออกปาดมาใส่ภาชนะนะครับ นี่คือภาชนะที่ผมเตรียมไว้นะครับ สักครู่นี้ผมผ่านมาผม ผมเอาไปใส่เนี่ยห้านี่ภาชนะห้า ห้าสองกระมังกับ สามกล่องโฟมนะครับนี่ ไม่ใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณ ถ้าใส่เยอะ จะทับกันตายนะครับ น้ำก็ต้องไม่ใส่เยอะ น้ำก็ใส่ประมาณ หนึ่งเซนนะครับความสูงของน้ำนะครับ แต่ละภาชนะที่ใส่ให้ใส่น้ำประมาณหนึ่งเซน เพื่อจะให้กบเขาไม่ตายน้ำนะครับ นี่ให้เขายืนได้นะครับนี่ มาเราดู มาดูต่อนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต ทำเองนะครับ วันนี้ไม่มีคน ทำช่วยนะครับออกไปออกไปออกให้เขาลอยอยู่นะครับ ไปออกทั้งสองอัน เดี๋ยวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ตายก่อน แพออกก่อนแพออกก่อนนี้มันขึ้นมันเยอะ ก็ใกล้จะหมดแล้วอันนี้แต่นั้นเยอะ ปาดตรงนี้นะครับนี่ปาดตรงนี้ ไล่มันมาไล่มันออกมาจากมุม อยู่มุมก็มือไล่มันออกมานะครับ นี่ปาดมาอย่างนี้ นี่ ไปปาด มุมก็ไล่มันออกมา จนเขามาลง ไล่เข้าไปนะครับ ปาดไม่ถึงก็ส่วนที่ถึงก็พอ เวลาเอาใส่แล้วก็ใส่ประมาณนี้นะครับนี่เอาใส่ประมาณนี้ แต่เกินนี้มันจะทับกัน ค่อยๆปาดนะครับปาดไปเรื่อยนะครับนี่ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ที่เราเห็นลอยๆอยู่นั่นใช้ได้หมดนะครับเราก็ต้องตักเอาให้หมด ปาดเอาให้หมดนะครับ ที่ลอยๆอยู่นะครับเต็มอยู่ นะครับ นี่นะครับมันคือวิธีการ ปาดลูกอ๊อดนะครับ อี พี สองนะครับวันนี้อันที่สอง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของผม ก่อนจากลากันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ